สวัสดีครับ วันนี้ผมนรินทร์โต้งลำปางหลวงนะครับ มาที่พัฒนาที่ดินลำปางนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็คือมาทำเรื่องนะครับ ขออาปอเทืองนะครับ ที่พัฒนาที่ดินที่จะเอาไปใช้กับโต้งลำปางหลวงของเรานะครับ มาถึงปุ๊บเจ้าหน้าที่บริการดีมากๆนะครับ ต้องขอบอกเลยว่าชื่นชมนะครับ วันนี้เนี่ยมาไม่ใช่แค่ขอปอเทืองอย่างเดียวนะครับ เรามาปรึกษาเรื่องของการทำปุ๋ยด้วยเพราะว่าอย่างที่ว่าแหละครับโต้งลำปางหลวงนี่มีรับซื้อเศษกิ่งไม้ใบไม้เนี่ยเพื่อที่จะมาใช้ในการทำปุ๋ยในแปลงของเรานะครับที่โต้งลำปางหลวงเนี่ยวันนี้ก็เลยเอาโปรเจกต์โครงการตรงจุดนี้นะครับมาคุยกับพี่ๆเขานะครับพี่ๆก็บอกโอเคเป็นโครงการที่ดีน่าสนใจนะครับผมก็เลยสอบถามว่าแล้วผมจะสามารถทำปุ๋ยหรือทำยังไงได้บ้างขอเป็นแนวความรู้ได้ไหมก็คือพี่ๆก็ให้เบอร์ contact ติดต่อมาแล้วครับให้ตัวสารพอดอมาด้วยนะครับตัวนี้นะครับนี่มีหลายตัวเลยนะครับก็จะมีวิธีการใช้อยู่นะครับมีพอดออันนี้พอดอสามนะครับโหถือว่าเยอะมากๆนี่เต็มนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปใช้กับแปลงผักของเราเนี่ยในการหมักปุ๋ยทำปุ๋ยเตรียมดินยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวต้องดูกันวิธีทีหนึ่งนะครับซึ่งมาวันนี้เนี่ยอยากจะบอกแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะทำเรื่องของข้าวนะครับมาขอเมล็ดปอเทืองได้ แต่การขอนะครับต้องลงคิวนะครับต้องจะมีคนเข้ามาขอเยอะนะครับก็โทรมามาที่พัฒนาที่ดินลำปางเลยนะครับแล้วก็ลงชื่อไว้ทางถึงคิวเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะโทรไปแจ้งนะครับซึ่งของผมเนี่ยขอไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วละแล้วตอนนี้ก็คือมารับนะครับแล้วก็สองนะสำหรับใครที่อยากจะทำปุ๋ยเตรียมดินอะไรพวกนี้นะครับมาขอความรู้ที่นี่ได้นะครับพี่ๆเขาก็จะให้ความรู้ดีมากๆนะครับและเขาอาจจะแนะนำทางหมอดินนะครับหรือว่าปราชญ์เรื่องดินเนี่ยซึ่งในแต่ละตำบลนะครับจะมีปราชญ์ดินอยู่แล้วนะครับซึ่งทางเขาจะให้ contact แล้วก็ไปติดต่อเขาได้ แล้วก็สามารถพูดคุยแล้วก็ดูวิธีการทำดินทำปุ๋ยยังไง อยากฝากเรียนเชิญนะครับฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยไม่ได้ห่างไกลเรามากนะครับเราสามารถเข้ามาขอความรู้ได้นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยการที่เราทำผิดวิธีหรือทำโดยความเข้าใจเนี่ยมันอาจจะได้นะครับแต่มันอาจจะทำให้เราช้ากว่าเดิมนะฉะนั้นผมคิดว่ามาติดต่อพี่ๆนักวิชาการเนี่ยดีครับจะทำให้เราทำงานได้เร็วถูกวัตถุประสงค์แล้วก็ตรงตามจุดมุ่งหมายของเราที่สุดเลยนะครับก็ฝากเรียนเชิญครับโต้งลำปางหลวงครับผมขอบคุณครับ